สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง OVER NooB วันนี้อยู่กันในเกม Summoners War Sky Arena นะครับทุกคนครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนะเป็นเจ้าตัวแฮกเกอร์นะเป็นแฮกเกอร์น้ำแต่นี้ผมยังไม่ได้ใส่ rune นะเพราะผมยังไม่ได้จะเอาไปทำคอนเทนต์อื่นนะ ผมว่าน่าจะไป guild war อย่างนี้น่าจะได้นะครับเอาไปรีเป็นต้องเป็นตัวเปิดนะผมในความคิดผมผมว่าน่าจะต้องเอาไปเป็นตัวเปิดนะครับ stack ผมอาจจะไม่ได้เยอะนะเนื่องจากว่าเป็นบ้านเด็กผมจะทำเท่าที่ไหวนะแต่เดี๋ยวผมไปเพิ่มเป็น ris speed จากวาไฟกับริวน้ำเอานะครับส่วน skill ของเจ้าแฮกเกอร์น้ำนะครับ skill ที่หนึ่งเขาจะ ไล่ตาประทับนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill ที่สอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไล่เอฟเฟกต์ต้านทานไอ้ไร้ผลนะครับคือว่าแปะ buff แดงไปก็คือว่าถ้าเกิดต้านทานที่ว่าพวกเท่าเอาความคิดผมนะพวกวาไฟอย่างนี้น่าจะติด เอฟเฟกต์น่าจะลบไม่ได้นะพวกวาไฟอะไรประมาณนี้นะเท่าในความคิดผมนะผมไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะ ตอนอ่านผมก็ค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันนะและมีโอกาสนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะดูดซับเกจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นตัวเปิดผมว่าดีเลยนะ สำหรับตัวที่ว่า เอามาเปิดถ้าเกิดอีกฝั่งไม่มีปีกนะผมว่าแนะนำให้ไปกับตัวพวกผู้กันลมหรือตัวลบ buff นะครับอาทิเช่นริวน้ำแต่ต้องเป็นตัวเปิดนะ แต่ริวน้ำผมใส่ stun นะครับ rune stun ผมค่อนข้างที่จะ speed น้อยนะครับนี่ผมใส่เป็น rune ฉับไว speed มาจะเยอะหน่อยตัวนี้มันถ้ามี rune stun ที่ว่ามี speed สูงๆผมแนะนำให้ใส่ rune stun นะผมในความคิดผมนะเพราะว่า skill ที่สามมันโจมตีทุกตัวเพื่อปลดเอฟเฟกต์นะครับนั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะลบ buff และ stun มันได้นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะลบ buff stun แล้วก็ เลือกตัวหนึ่งนะครับเราเราใช้ skill นี้แล้วเราก็เลือกตัวหนึ่งนะครับเป็นในการเพิ่ม cooldown เป็นสอง turn เลยนะครับสอง turn มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่ง อี เอ็กซ์ นะครับมันจะยังไม่มี skill ใช้นะครับนั่นหมายถึงว่าสอง turn ตัวนั้นจะไม่มี skill ใช้นะครับส่วนถ้าใส่ rune stun นะถ้าคนที่ว่าบ้านโตๆมี rune ถ้าใส่ rune stun ผมว่าน่าจะเล่นสนุกอยู่นะเอาไปลบ buff stun แล้วก็รีเกียร์ตัวนะครับสอง turn ส่วน stack ผมได้แค่นี้นะ ที่ว่าทำไมผมใส่ได้แค่นี้เพราะว่ามันเป็น rune ที่ว่ามี off speed ที่ว่าดีนะผมก็เลยเอามายัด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 ไปก่อนนะครับถ้าถามว่าตัวมันเก่งไหมผมได้ลองเอาไปเล่นใน อาร์ ที เอ บ้างแล้วครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ยากนะเพราะบ้านผมไม่มีพู่กันลมถ้ามันเอาไปเป็นตัวเปิดและพู่กันลมตามผมว่าน่าจะดีอยู่นะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาลองใน อาร์ ที เอ นะครับเพราะว่า เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะวันนี้ผมจะมาลองกับคนในกิลด์นะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ เดี๋ยวนี่ผมมาทักถามคนในกิลด์แล้วนี่มีคนพร้อมแล้วนะเป็น รุ่นน้องสุดในกิลด์ถ้าจะไม่ผิดน่าจะน้องสุดในกิลด์นะเป็นน้องเมฆนะครับชื่อคล้ายๆผมเลย <laughs> ชื่อคล้ายๆผมเลยหลักๆคือจะมาลองเจ้าตัวแฮกเกอร์น้ำนะครับว่ามันจะโอเคบ้างไหมนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะเป็นของผมเป็น rune speed นะใน arena นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเอา ris speed ไปนะครับแล้วหยิบแฮกเกอร์น้ำไปเลยฝั่งน้องเมฆเขาน่าจะเอา speed จ่าๆมาเหมือนกันนะนั่น ris speed สองตัวเลยนะครับเอามาวัด speed เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอหยิบ ถ้าไปคู่กับเสือลมแต่เสือลมผมจะได้เปิดก่อนนะเพราะเสือลม speed ผมอ๋อหกสิบแปดอะ speed เสือลมผมสูงกว่านะ <laughs> ผมค่อนข้างจะเรียง speed มั่วไปนิดนึงนะครับผมว่าไปกับเสือลมผมว่าน่าจะดีเหมือนกันนะ เพราะเสือลมมันสามารถถอยเกตเปิดเกาะได้นะครับ พุดดิ้งกับไอ้ตัวนี้ไปแล้วกันเอออีกตัวนะครับที่ว่าจะเอาไปได้ก็คือพวกล่มกับใบสันไฟนะเอาไปได้นะครับเอาไปเดี๋ยวผมจะลองหยิบล่มไฟไปก็ได้นะครับตอนนี้ speed จะตามทันเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมเออมันเป็นตัวลบ buff นะ ริวโดนตัดไปแล้วผมว่าตอนแรกน่าจะเอาลบ buff มาสักสองตัวนะกัน หยิบตัวนี้ไปครับล่มไฟ เอาไปเปิดแล้วก็ให้ล่มไฟสาดพิษนะผมว่าน่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าผมไม่มีนี่นะครับไม่มี ผู้กันนะผู้กันลมค่อนข้างที่จะดีกว่านะเอาตัวนี้เปิดแล้วผู้กันลมตาม ถอยเกตลด cooldown นะครับ ผมว่าถ้ามีผู้กันลมน่าจะเล่นสนุกนะครับเดี๋ยวเราจะขอเปิดด้วย slow ไปก่อนนะ แล้วก็แทงไปแล้วครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะผมจะ ลบ มันไม่มีบอกเปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่คิด ถ้าไม่คิดต้านทานนะ นี่เพิ่มเพิ่ม cooldown นะครับเห็นนะครับเพิ่ม cooldown ติดเขาจะไม่มี skill ใช้ทันทีนะครับ นี่ อี เอ็กซ์ <laughs> ต่อให้ อี เอ็กซ์ ก็จะจะยังไม่มี skill นะเพราะมันเป็นการรี cooldown ถึงสอง turn เลยผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่เขาน่าจะมี cooldown แล้วนะครับน่าจะมี skill ใช้แล้ว เลือกที่จะกางปีกมานะครับ เดี๋ยวผมขอ สับเจ้าโอลิเวอร์ให้ตายก่อนนะเพราะว่าตาประทับไว้นะครับจะได้ตีแรงขึ้นโอ้ไม่ติดนะ <laughs> แม่นยำเยอะอยู่นะครับไม่ใช่น้อยนะห้าห้าสิบถ้าผมจำไม่ผิดห้าสิบกว่าหรือเปล่า โอ้ทีนี้แย่แล้วโอลิเวอร์เขายังไม่ตายนะ ถ้า อี เอ็กซ์ อีกทีน่าจะติดพิษตายหรือเปล่า เขาถอยเกียร์ติดนะครับ อี เอ็กซ์ โอ้ไม่ตายด้วยนะ โอลิเวอร์ตัวนี้นี่มัน อี เอ็กซ์ ดีจริงๆนะ เมื่อกี้ผมเล่นพลาดไปครับมัวแต่คิดเรื่อง skill ของเจ้าแฮกเกอร์อยู่นะ แล้วก็ ใช้ skill สองไหมครับ ไม่ติดนะแต่ลดเกียร์ติดอยู่นะครับ stun ได้หรือเปล่าโอเค stun ติดนะครับปาไฟทิ่มไหมครับ อยากลองแปะตาประทับดูนะ ไม่ติด <laughs> แปะตาประทับไม่ติด ลมไฟเราจะได้ออกเราแทงตัวนี้ก่อนได้ก็ได้นะครับ มันเป็นตัว sup ให้เพื่อนได้นะพวก ตัวที่ใช้จะเป็นที่จะต้องใช้ skill แล้วถ้าเกิดเอาตัวนี้เป็นตัวเปิดก็ประมาณเหมือนกับจินไฟครับแต่ว่ามันมีลบ buff กับ มันมีลบ buff แต่มันแต่จินไฟมันจะดีตรงที่ว่ามันดึง buff ของอีกฝั่งมาไว้บนหัวเรานะบนหัวจิน มันดีคนละแบบนะส่วนตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันลดรี skill ติดนะครับรี skill แบบ รี cooldown เลยครับสอง turn ต่อให้ อี เอ็กซ์ ก็ไม่เป็นก็ยังยืนไหวนะ จะสังเกต จะสังเกตได้ว่าธาตุลมก็ติดนะครับ ขนาดข้ามธาตุก็ยังติดอยู่นะ อ้าวผมกดเริ่ม ผมลืมดูนะในกิลมีใครจะเล่นบ้างนะเดี๋ยวผมขอเล่นอีกตาหนึ่งก็ได้นะสำหรับ กับน้องเมฆนะครับเขาหยิบเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมขอจะหยิบแฮกเกอร์แล้วผมจะลองเล่น ตัวอื่นบ้างนะผม จะหยิบลิสปีดไป เดี๋ยวผมจะลองเอาพวกไอ้ buff บี buff แดงออกเขาเอาล้มไฟไปเลยนะ <laughs> ตัดล้มไฟผมไปเลยนะเดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ไปแล้วกันเอาไปลองดูนะครับ ลองให้หลายๆตัวนะมันเข้ากับทีมแบบไหนบ้างนะครับเอาหยิบไฟมาสองที่จริงผมว่าจะหยิบตีรีน้ำไปก็น่าจะชนะนะครับแต่ว่า ผมอยากลองเล่นตัวอื่นบ้างนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนะผมหยิบซีรีน้ำมานะ ไม่รู้จะเล่นตัวไหน ค่อนข้างที่จะเลือกยากนะครับ ผมน่าจะปล่อยลิสปีดเขาแล้วกันเอาตัวนี้ออกนะ ที่จริงผมจะเอา buff ปีกออกด้วยครับแต่ว่า ไม่เป็นไรนะแฮกเกอร์ลบค่อนข้างที่จะชัวร์อยู่นะมันไม่มีบอกเปอร์เซ็นต์ลบผมว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไปแยกต้านทานอีกทีหนึ่งผมว่าน่าจะมีมั่งนะครับ ถ้ามันลบชัวร์เหมือนกับไอ้เจ้า โอล่าลมผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับลบลบไม่ว่าเพิ่ม cooldown ติดแบบธาตุลมด้วยนะ <laughs> เป็นลบลด cooldown ธาตุลมด้วยนะครับเรื่องของเรื่อง เอ้าผม ไอ้เจ้า นี่ผมลืมใส่ rune หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันช้าจัง <laughs> น่าจะแพ้นะผมลืมใส่ rune หรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่ามันช้ามากๆนะ เขา กด stun ไม่ติดนะครับเป็นมันติดฉลับด้วยนะธาตุน้ำ ใช้ skill ไปเลยครับโอเคครับ stun ติดตัวหนึ่งนะ จำเป็นที่จะต้องฆ่านะครับโอลิเวอร์ แล้วก็แปะ buff ไปครับ เขาน่าจะสาดพิษเลยหรือเปล่า แปะตาประทับไป แปะข้ามธาตุไม่เคยจะติดหรอกครับ <laughs> ผมขอดูดเกตล่มมาก่อนนะ โอเค ซีรีเราจะได้แทงอีกรอบหนึ่งผมขอแทง ที่จริงล่มไฟมันก็น่ารำคาญนะเพราะถ้าเกิดแปะพิษเราน่าจะ มีโอกาสแพ้สูงนะแต่ขอแทงโอลิเวอร์ก่อนแล้วกัน ไม่ตายด้วยนะ <laughs> โอ้ อี เอ็กซ์ อีกแล้วโอลิเวอร์ตัวนี้ที่มัน เลี้ยงด้วยอะไรผมเห็น อี เอ็กซ์ เกือบทุกตา ตั้งแต่ตาเมื่อกี้แล้วนะ โหรถเกต นั่น อี เอ็กซ์ อีกแล้ว อี เอ็กซ์ หรือว่าได้เกรดผมมันน่าจะได้เกรดผมนะนี้ไม่น่าจะได้ อี เอ็กซ์ โอ้อันนี้ อี เอ็กซ์ ชัวร์ๆแล้ว เพิ่ม cooldown ธาตุไฟติดด้วยนะครับ โอเคเกมที่เรารัก อืมแต่เกมไม่เคยจะรักเรานะครับ <laughs> สาดพิษมาแล้ว เอาเมื่อกี้รี cooldown นี่ไม่ติดเหรอหรือว่า มันคือ passive โอเคครับ ก็โอเคแล้วได้เกิดใหม่ มันน่าจะเป็นที่ passive นะว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับ skill นะครับ แทงล่มไหมครับโอเคน่าจะชนะแล้วนะ ตัววาไฟ patch นี้มันค่อนข้างที่จะดีนะมันเอามากันเพื่อนได้ค่อนข้างที่จะดีโอเคเราได้ อี เอ็กซ์ คืนนะครับ โอเคนี่ <laughs> ตั้งนานแล้วเพิ่งจะได้เห็นตาประทับ skill ที่หนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะมีตาประทับมันจะตีแรงขึ้นนะครับนี่ทีมไปหมื่นเจ็ด โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกับคนอื่นบ้างนะครับกับคนในกิล ในกิลผมว่าผมน่าจะคนน่าจะไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะเพราะผมทักไปถามแล้วไม่ค่อยมีนะผมเลยมาลองใน อาร์ ที เอ สักตานะครับขอกดวาไฟไปก่อนนะครับตอนนี้ อาร์ ที เอ ผมอยู่สามเงินนะผมไต่ขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาทำคลิปลองดูนะครับว่า rank สูงๆจะเล่นได้ไหมแต่ แต่ rank ทองไม่น่าไหวนะสำหรับผมบ้านเด็ก <laughs> ผมจะขอมาเจอพวกตึงๆบ้างนะครับว่ามันจะพอเล่นได้หรือเปล่านะครับ ผมได้ลองเล่นบ้างแล้วนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะใช้ยากนะเพราะผมไม่รู้จะแบบหาตัวตามยากครับเพราะมันไม่มีพวกกันลมด้วยแต่เสือลมน่าจะตามได้อยู่นะแต่ว่าผมทำ speed ดันทำ speed สูงกว่านะผมยังไม่ได้ไปลองปรับ speed ดูนะครับว่าจะเล่นไหวไหมนะครับ น่าจะต้องเพิ่ม speed ตัวนี้เพิ่มนะ ไปหาเดี๋ยวผมไปหาลง speed เพิ่มนะครับไปเพิ่ม speed ตัวนี้แล้วก็ไปเล่นคู่กับเสือลมผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ ผมจะไปเล่น combo เดิมนะครับพวกซีรีนะครับเพราะผม ไม่รู้จะไป เล่นกับตัวไหนนะครับตัวผมค่อนข้างที่จะน้อยนะผมได้เยอะนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ตัวที่ว่าเอามาเล่นแบบ ทีม combo พวกนี้ได้นะ ผมน่าจะต้องเอาตัวนี้ออกหรือเปล่าแต่แพนด้าลมเขาน่ากลัวนะเพราะว่า ทีมเราค่อนข้างถ้าเกิดเขาแบนวาไฟไปหน้าลมโดน ซีรีสองตัวที่แทงได้นะเพราะว่าซีรีนะมันติดคีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะแทรก turn เราเราผมขอตัวนี้แล้วกัน เราน่าจะได้เปิดก่อนนะเขาเลือก lead speed มาเหมือนกันนะครับ โอเคฟังเขาได้เปิดเฉยเลย <laughs> speed เขาน่าจะสูงมากนะครับมัน ขนาดเขาใช้ lead speed ยี่สิบสี่ผมใช้ lead speed สามสิบสามด้วยนะ หรือหรือเมื่อกี้ผมไม่ได้เลือก lead speed ครับทุกคนผมขอเปิดเลยแล้วกันเขาน่าจะสองร้อยกว่าเลยนะตัวนี้ เออขอเอากอออกก่อนนะ แพนด้าไม่เป็นไรครับ โอเคเอากอออกแล้วนะแล้วเราก็จะทิม ลิงก่อนดีหรือเปล่าผมทิมลิงก่อนก็ได้นะครับโอ้โหไม่ขี้ถามจริง แล้วก็รี cooldown ตัวไหนรี cooldown ออกไปแล้วกันครับ โอเคติดลบหมดนะมันติดค่อนข้างชัวร์นะเท่าที่ผมเล่นเล่นมานะครับมันเป็นตัวที่ ติดค่อนข้างที่จะชัวร์มากนะ พอเขาไม่มี skill ใช้นะครับ พุดดิ้งฮิวครับแต่เขาน่าจะเคาะเราตายเลยหรือเปล่า <laughs> โอเคเราได้วา passive วาไฟมานะ กดไปเลยครับ ลดเกรดนะผมกดเพื่อถอยเกรดเขานะครับ ดีตรงนี้แล้วมัน skill สองถ้าถอยเกรดได้ทีมเราจะมีโอกาสได้เล่นเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ฮิวไปครับ โอ้โหเกือบตาย ตายเลยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดซีรีเราตายแทบทีมเราแทบไม่มี damage เลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมี damage นะครับทุกคน รอวาไฟชุบมาอีกทีนะครับอีก turn หนึ่งนะ แพนด้า late game ซีรีลมน่าจะแทงตายอยู่นะครับ ไม่ค่อยติดนะ skill หนึ่ง มันไม่ได้น้อยนะครับหรือผมต้องไปเพิ่มแม่นอีก แต่ skill ลบ buff มันค่อนข้างที่ชัวร์แล้วผมเลยไม่ได้ทำแม่นเยอะนะครับ กดทีครับ จะโดนแพนด้าเก็บหมดนะเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวนี้คนขอแพนด้ามาเล่นผมเจอค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเจ้าแพนด้าโอ้เมื่อกี้ผมกด skill ผิดผมไม่ได้ชุบซีรีลมขึ้นมา <laughs> ผมกดผิดแล้วผมรีบไปหน่อย โอ้จะตายเอาไม่ใช่อะไร ผมเมื่อกี้ถ้าเกิดซีรีมีถ้าเกิดผมกด ซีรีมานะ เขาน่าจะได้กลางเกาะแล้วหรือเปล่า นั่นเรียบร้อยนะครับได้กลางเกาะแล้วเราจะได้ลบนะครับ โอเคโอ้ลบปีกไม่ติดเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมลบไม่ติด ชุบมาแพนด้าจะตีตายหรือเปล่าโอ้โห <laughs> เลือดอันน้อยนิด โอ้ถึง turn แพนด้าแล้วฮิวขึ้นมาโอ้เป็นฮิวตัวเองนะไม่ได้ฮิวแพนด้านะครับเอ้ยไม่ได้ฮิวซีรีซีรีไปอีกรอบนึงนะครับ น่าจะแพ้นะเพราะขาด damage นะถ้าผมหยิบตัวนี้มาทีมผมค่อนข้างที่จะขาด damage นะ กดถอยเกตแพนด้าไปครับไม่ติดนะ ฮิวตัวเองไว้ก่อน ค่อยเตาะๆไปเรื่อยๆครับแต่ น่าจะ skill สองผมตายเลยหรือเปล่าโอเค skill สองตายไปแล้วนะตัวหนึ่ง ตัวมันไม่มี damage นะผมผมน่าจะต้องไปทำสาย damage เพิ่มหรือเปล่าไอ้เจ้า แฮกเกอร์น้ำนะ ค่อนข้างที่จะชนะยากครับแพนด้าเขา น่าจะได้เชื้อชาย มันผมจะแบนผิดนะผมน่าจะแบนแพนด้านะเมื่อกี้โอเคเขากอแตกไม่ติดนะครับ ในการเกาะมาอีกแล้ว <laughs> น่าจะแพ้นะครับ <laughs> skill สองเลยหรือเปล่า ถ้าถามว่าทำไมผมยังไม่กดออกเพราะผมรอไฟ อี เอ็กซ์ <laughs> ไม่ อี เอ็กซ์ นะ ถึงผมชุบเมาก็น่าจะโดนแพนด้าตีตายนะเมื่อกี้ผมน่าจะเลือกแทงผิดตัวด้วยครับ อืม เลือกชุบขึ้นมา แต่ไม่น่าจะได้ turn นั่นเลยครับโดนแพนด้าทิมตาย <laughs> ชุบมาตายชุบมาตายกดยอมไปเลยก็ได้นะครับแพนด้าของค่อนข้างที่ full auto เดี๋ยวผมขอเล่นใน อาร์ ที เอ เกมหนึ่งก็ได้ครับ นี่น่าจะสุดท้ายจริงๆแล้ว อยากลองนะมันถ้าเกิดเราหยิบแฮกเกอร์ไปนะครับ ไอสิ่งที่ขาดคือ damage ทีมนะ ทีมจะขาด damage นะครับเพราะฉะนั้นผมจะหยิบ damage ไปสามตัวเลยก็ได้ครับ ผมอยากได้ตัวตามไอ้เจ้าแฮกเกอร์น้ำนะ ล่มไฟไหมตอนนี้เขาไม่มี buff ปีกด้วยอืมน่าสนใจแล้วครับอันนี้ตอนนี้ เขาเลือกที่จะกด ดี เค มานะผมน่าจะก็ต้องแบน ดี เค ก่อนนะเพราะมันดัก damage สองตัวเราเลยนะ เขาไม่มี buff ปีกนะครับอันนี้เป็นข้อได้เปรียบของเราหน่อยนะครับ โอ้เขาแบนล่มไปเลยนะ เขาก็น่าจะรู้นะว่าทีมเขาไม่มีปีกเป็นตัวปัญหาเลยนะครับล่ม ผมน่าจะได้เริ่มก่อนนะ นี่ จะกด skill โอ้ผมลืมไปมีลิงลม มาโอ้โชคดีลิงลมไม่แทงกลับ ผมน่าจะต้องแทงไอ้เจ้าตัวนี้ให้ตายก่อนนั่นแหละครับ อืม ไม่ตายด้วยตีธรรมดาน่าจะตายไหม เพื่อความชัวร์ ผมจะทำการรีไปเลยครับเจ้าใบสันไฟ โอเคครับเพิ่ม cooldown ติด โดนแทงมาด้วยนะครับ <laughs> ติด slow ซีรีลมมันดีตรงนี้ครับถ้าเกิดอีกฝั่งติด slow น่าจะได้วน turn บ่อยอยู่นะโอ้โห อี เอ็กซ์ นะครับ น่าจะต้องฆ่าเลยหรือเปล่า ตัวไหนอ่ะ ผมจะต้องฆ่าตัวไหนอ่ะ ตัวนี้เลยแล้วกัน เปิดก่อติดนะครับ โอ้ลิงค่อนข้างที่จะสวนดีลิงนี่มันลิงชาวสวน น่าจะแทงซีรีลมเราตายเลยหรือเปล่าโอ้เขาแทงวอลไฟนะครับ เอาลิงลมแทงซีรีไม่ เขาไม่รู้ว่าแทงซีรีน้ำมันไม่ติดคีนะครับถ้าเกิด นี่ ถ้าเกิดเขามี speed น้อยกว่าเขาจะไม่นี่นะครับติดคีโอเคก่อแตกติดโอเค ขอก่อแตกติดสองตัวเลยได้ไหม โอเคครับเรียบร้อยน่าจะชนะนะตานี้ เปิดตาประทับไปครับโอเคติด โอ้โดนลิงชาวสวนเข้ามาครับ ถ้าติดตาประทับโอ้ เรียบร้อยตายแต่ดีนะมีประกันชีวิตดูแลชีวิตทั่วไทยโอเคครับแทงไหมครับติดขี้น่าจะตายสามหมื่นนะครับ นี่ติดประทับติดตาประทับแล้วก็ก่อแตกเดี๋ยวผมจะลองเอาเซรีน้ำแทงดูนะครับอันนี้ไม่มีบัฟดาบไม่มีอะไรด้วยนะ สองหมื่นกว่าก็ยังดีนะครับยังโอเคอยู่ วาไฟที่ไหมครับอันนี้น่าจะชนะแล้วนะครับ ซีรีน้ำปาดอีกทีนะแล้วนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวแฮกเกอร์น้ำนะครับหรือเจ้า เค วัน ดี นะครับเราจะเรียกมันว่าอะไรอ่ะเราก็ต้องเรียกมันแฮกเกอร์นะครับเรียกง่ายสุดแล้ว <laughs> จะไปเรียก เค หนึ่ง ดี อย่างนี้นะครับ เค วัน ดี ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ผมว่าตัวมันค่อนข้างที่จะโอเคนะถ้าเกิดมีตัวถ้าเกิด rune เรา speed สูงกว่านี้นะ เอาไปใช้แทนกินไฟได้นะสำหรับคนที่ไม่มีกินไฟแล้วมีเจ้าแฮกเกอร์น้ำเอาไปแทนได้เลยนะครับ เพราะมันรี cooldown สอง turn ถือว่าโอเคเลยนะรีสอง turn แล้วก็ลบปั๊บค่อนข้างที่จะชัวร์นะเพราะว่า skill สามมันไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะผมว่ามันค่อนข้างที่จะลบชัวร์นะครับ ซึ่งจากที่เล่นๆมานะครับ เท่าที่จำได้น่าจะแค่ลบไม่ติด ลบไม่ติดแค่ปีกไอ้เจ้านกแก้วน้ำนะเมื่อกี้ แต่มันลบค่อนข้างที่จะลบชัวร์นะต่อให้แล้วก็ลด cooldown ที่ค่อนข้างที่จะชัวร์ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมรี cooldown ธาตุลมไปตั้งหลายที รีข้ามธาตุนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะถ้ามีตัวตามที่ดีหรือ rune ที่ถึงนะผมว่าน่าเอาไปใช้งานได้อยู่นะครับ ถึงมันจะไม่สุดมากนะสำหรับการรีวิวเจ้าแฮกเกอร์น้ำก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ